กลับมาพบกับพี่คิดซี่นะคะ วันนี้พี่คิดซี่ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอ่าทรัพยากรธรรมชาตินะคะ แล้วก็การใช้ประโยชน์ อ่าประเภทของทรัพยากรนะคะที่เราควรรู้จักกันเนี่ยเนาะก็จะมีอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะคะ หรือว่าทรัพยากรหมุนเวียนนะคะ ถ้าเป็นพวกแร่ธาตุน้ำมันดิบถ่านหินแก๊สธรรมชาตินะคะ อันนี้จัดเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถหามาทดแทนได้หรือว่าได้ก็ต้องรอนะคะ ใช้ระยะเวลาหลายร้อยปีนะคะ เราเรียกทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปอีกอย่างหนึ่งว่าทรัพยากรสิ้นเปลืองนะคะ ส่วนทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไปหรือทรัพยากรหมุนเวียนนะคะ ก็คือทรัพยากรที่เราสามารถหามาทดแทนหรือสร้างใหม่ได้นะคะ เช่นดิน น้ำ ป่าไม้ค่ะ อ่า ทีนี้ทรัพยากร ดินนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในเรื่องดินนะคะ อันนี้พี่คิสซี่ขอข้ามไปก่อนนะคะ อ่า ทรัพยากรน้ำนะคะ ทรัพยากรน้ำเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งแหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ยมันก็เป็นแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองนะคะ โดยการไหลมารวมกันของน้ำฝนที่ตกลงมานะคะ ถ้าเป็นแหล่งน้ำจืดก็คือแม่น้ำลำคลองหนองบึงนะคะ ถ้าเป็นแหล่งน้ำเค็มก็คือมหาสมุทรทะเลเนาะ ส่วนแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ อันนี้พี่คิสซี่แนะนำอยู่ด้วยกันสามตัวนะคะ ก็คือเขื่อนอ่างเก็บน้ำแล้วก็ฝายนะคะ เขื่อนเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากนะคะ เพื่อใช้ในการกักเก็บน้ำและป้องกันอุทกภัยนะคะ รวมถึงสามารถใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะ ส่วนอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำเนี่ยก็เป็นทะเลสาบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ใช้กักเก็บน้ำในหลายๆวัตถุประสงค์นะคะอ่าส่วนฝายนะคะ ฝายก็คือสิ่งก่อสร้างนะคะ ที่กั้นทางน้ำนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยมักจะใช้กั้นพวกลำธารลำห้วยขนาดเล็กๆนะคะ ในบริเวณต้นน้ำนะคะอ่าเป็นวิธีการกักเก็บตะกอนไม่ให้ไหลลงไปทับถมในแม่น้ำข้างล่างนะคะ อ่ะแยกให้ได้นะคะว่าเขื่อนคืออะไร อ่างเก็บน้ำคืออะไร ฝายคืออะไรนะคะ เพราะว่าข้อสอบชอบออกค่ะ ต่อไปเราก็มาดูกันที่ทรัพยากรป่าป่าไม้นะคะ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือป่าไม้ไม่ผลัดใบกับป่าไม้ผลัดใบนะคะ ถ้าไม่ผลัดใบมันก็จะเขียวเขียวตลอดทั้งปีเลยนะคะ เช่นป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าสวนเขา ป่าชายเลน ป่าพุ ป่าชายหาดนะคะ ก็คือเขียวตลอดปีนะคะ ส่วนป่าผลัดใบนะคะ ป่าผลัดใบนี่จะเขียวในฤดูฝนนะคะ เมื่อถึงฤดูแล้งเนี่ยนะคะ ใบส่วนใหญ่ก็จะร่วงลงมานะคะอันนี้ป่าผลัดใบก็คือพวกป่าไม้เบญจพรรณนะคะป่าเต็งรังป่าหญ้านะคะ ต่อไปก็เป็นแร่ธาตุนะคะแร่ธาตุเนี่ยจัดเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะคะต้องใช้เวลานานนะคะถึงจะสร้างใหม่ขึ้นมาทดแทนได้เนาะแร่ธาตุก็แบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะคือแร่โลหะนะคะแร่โลหะเนี่ยเราต้องเป็นแร่ที่เรามาต้องนำมันมาถลุงก่อนนะคะต้องนำมันไปผ่านกรรมวิธีกรรมวิธีต่างๆก่อนนะคะถึงจะได้โลหะที่บริสุทธิ์นะคะแล้วถึงจะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะตัวอย่างของแร่โลหะก็คือดีบุกสังกะสีเหล็กทองคำทองแดงแล้วก็เงินนะคะ ส่วนแร่อะโลหะนะคะอันนี้ไม่ต้องถลุงก่อนเลยไม่ต้องเอาไปถลุงก่อนนะคะไม่ต้องไปผ่านกรรมวิธีใดๆนะคะเอามาใช้ได้เลยเช่น ยิปซัมนะคะหินปูนแร่รัตนชาตินะคะแร่รัตนชาติก็พวกเพชรพลอยต่างๆนะคะอัญมณีต่างๆสุดท้ายก็คือแร่เชื้อเพลิงนะคะแร่เชื้อเพลิงเนี่ยเป็นแร่ที่ได้รับความร้อนแล้วจะให้พลังงานออกมานะคะซึ่งเราสามารถนำพลังงานนั้นมาใช้ในการขับเคลื่อนเครื่องจักรต่างๆให้ทำงานนะคะตัวอย่างของแร่เชื้อเพลิงก็มีลิกไนต์นะคะถ่านหินยูเรเนียมเป็นต้นนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะจะยึดหลัก สี่ อาร์ นะคะอ่ะ reduce นะคะคือลดการใช้นะคะอ่ะก็จะเป็นการใช้ทรัพยากรให้น้อยลงนะคะใช้เฉพาะจำเป็นนะคะเช่นตอนนี้เขากำลังฮิต นะคะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ ต่อไปก็เป็น recycle นะคะ recycle ก็คือการนำวัสดุที่ใช้แล้วนะคะมาผ่านกระบวนการแปรรูปและขึ้นใหม่นะคะเพื่อจะได้กลับมาใช้ใหม่ในรูปแบบเดิมนะคะหรือเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ก็ได้นะคะเช่นการที่เราเก็บกระป๋องน้ำอัดลมนะคะเอาไปขายที่ร้านขายของเก่าใช่ไหมคะเขาก็จะนำไปผลิตนะคะกระป๋องน้ำอัดลมขวดใหม่ขึ้นมาอันนี้ก็คือ recycle นะคะ ต่อไปก็คือ reuse นะคะ reuse ก็คือการ นำกลับมาใช้ใหม่นะคะเช่นการนำถุงพลาสติกที่ใช้แล้วมาใช้ซ้ำนะคะการนำขวดน้ำนะคะพลาสติกที่ใช้แล้วเอาไปทำแจกันใส่ต้นไม้นะคะหรือเอาไปเป็นกระถางปลูกต้นไม้นะคะหรือที่พี่คิสซี่ทำบ่อยๆก็เลยก็เช่นกระดาษ เอ สี่ นะคะใช้หน้าหนึ่งแล้วเราก็พลิกกลับไปใช้อีกหน้าหนึ่งนะคะ ส่วน repair นะคะ repair ก็คือการซ่อมแซมนะคะสิ่งของที่ชำรุดนะคะที่เสียหายไม่มากนักมาซ่อมแซมให้ใช้ประโยชน์อีกได้นะคะก็เช่นการเย็บปะชุนผ้าต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้นะคะโลกของเราเนี่ยก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะเราก็ควรจะดูแลรักษาโลกของเรานะคะ เราจะดูแลได้ยังไงนะคะ ในฐานะที่เราเป็นเด็กนักเรียนเนาะ เราก็สามารถที่จะใช้ทรัพยากรให้อย่างประหยัดและคุ้มค่า วันนี้ถ้าน้องๆออกไปซื้อของนะคะ ให้พกถุงผ้ากันไปเองนะคะอ่าอย่าไปใช้ถุงพลาสติกของที่ร้านนะคะ แค่นี้เราก็สามารถที่จะใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะในเรื่องต่อไป วันนี้พี่คิสซี่ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ